สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับถั่วนะครับถั่วฝักยาวครับผม ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับผม ถั่วพันธุ์นี้นะครับเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์แม่ปิงนะครับผม ถ้าเราปลูกให้ดีนะครับ มันก็จะสามารถ สร้างรายได้เป็นอีก ยังไงจะให้ว่าไงดีมันเป็นอีกรายการหนึ่ง ที่ผมอยากจะแนะนำให้ปลูก เพราะว่าเป็นถั่วที่ ให้ผลผลิตสูงไม่ว่าพันธุ์ไหนๆก็ คล้ายๆกันขึ้นอยู่กับ การที่เราดูแลนะครับผม ตอนนี้ของผมก็เริ่มจะให้ผลผลิตแล้วนะครับผม วิธีการดูแลของเรานี่ก็ไม่ ยากมากมายอะไรครับ คือ เราดูแลหนึ่งหญ้าวัชพืชตรงเนี้ยอย่าให้มี แล้วก็เป็น ประเภทที่ว่า ดูแลให้ปุ๋ย อย่างสม่ำเสมอคือ ขึ้นมาได้ประมาณสัก20 วันเงี้ยเราก็ให้ปุ๋ยยูเรียนะครับผม แล้วทีนี้ก็ พอเห็นเริ่มออกดอกนะครับผม เราก็จะให้ปุ๋ย สูตร 15-15 เป็นสูตรเสมอ ช่วงนี้ผมได้ให้ปุ๋ยสูตร 15 ไปแล้วนะครับผม การให้ปุ๋ยของผมนะครับ เราจะมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ จุดแบบเนี้ย เราออกจาก รัศมีรอบต้นมาประมาณสัก คืบหนึ่ง ประมาณนี้แล้วเราก็ให้จุดประมาณจุดตรงเนี้ย แล้วก็มาตรงเนี้ย โดยผมจะดู ลักษณะต้น ถ้า2ผมก็จะให้ประมาณสัก4หลุม แต่ละหลุมก็ไม่ถึงกับว่ามากมายเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้ผลผลิตที่ได้มันก็จะ ออกมาดูสวยนะครับ ถ้า ทุกท่านปลูกแบบเนี้ย ก็อย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกมากมาย ก็จะประมาณสัก2แถวนี้ผมก็ยาวประมาณสัก30กว่าเมตร แค่30กว่าเมตรเนี่ยก็ สร้างรายได้ เฉลี่ยนี่ก็ แต่ละรุ่นนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ อย่างต่ำๆ คือผมก็ เพราะว่ามันเป็น ฝักมันยาวมันดก นะครับผม และผลผลิตก็สูงครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำส่วนโรคและแมลงเนี้ยเราก็ อยากให้ใช้ ปลอดสารเคมีเป็นพวกน้ำส้มควันไม้นะครับผม ใช้ในการฉีดพ่น ก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือปลอดภัยกับผู้บริโภค นะครับผม ทำให้ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ สารด้วยถ้าไม่มีแมลงที่ว่าระบาดอย่างหนักจริงๆก็ไม่สมควรที่จะใช้นะครับผม ยังไงผมก็ฝากติดตาม ช่องรายการของผมด้วยนะครับ ที่จะ นำเสนอรายการดีๆที่มีคุณภาพ ให้กับท่านผู้ชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ